สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพนำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ กะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ๋า ไปเบิ่งข้อมูลตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดใต้ฟ้าเกือบบ่ได้พี่น้องเอ้ย รอแล้วรออีกนะคะเนาะ แอดใต้ฟ้ามื้อนี้นะคะ เพิ่นเลขเด่นเพิ่นอยู่ที่เด่น 3 เนาะจ้า สำหรับแนวทางแอดใต้ฟ้าเนาะ 3 หยังดีว่าซั่น 31 30 31 37 และ 38 เนาะพี่น้องเนาะ ไผมักแอดใต้ฟ้าแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะ ตำลาว ผู้ลางคนก็ว่าเพิ่นบ่เข้า ผู้ลางคนก็ว่าเพิ่นแก้ตัวเลข แต่ว่ายายไพเป็นผู้ลง ยายไพว่าเพิ่นเข้าเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ งวดนี้มาตามต่อจ้าพี่น้องจ้า ตำลาว 70 71 90 91 นะคะพี่น้องเนาะ มักค่อยตามเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ชอบค่อยตามเนาะ ต่อไปเลยจ้า สามตัวเพิ่น 33 ตัว แล้วก็ 332 363 และ 362 เนาะค่ะพี่น้อง มากระจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า รวยล้นฟ้า รวยล้นฟ้า อันนี้ยายไพบ่ได้อ่านให้เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดมักแนวทางรวยล้นฟ้า แคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องค่ะเนาะ มีสามตัวอยู่สี่ชุดนะคะ แล้วก็มีสองตัวชุดเต็มเพิ่นเนาะค่ะ สำหรับแนวทางรวยล้นฟ้าเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแบ่งปันฟรีว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแนวทางของคนไทยหัวใจสิงห์นะคะพี่น้อง ตำลาววันศุกร์มื้อนี้เด่นอยู่ที่ 2 กับ 4 เนาะค่ะ เด่น 2 และ 4 ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นบอกแคปหน้าจอเลยนะคะพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่ามี 29 20 21 49 40 41 24 26 และ 46 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ พิจารณาได้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง โดนแล้วเด้พี่น้อง ยายไพบ่ได้เอาแนวทางเพิ่นมาเบิ่งให้ ตำลาวเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ สี่โต 1332 1432 2342 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เสือคิมชากังลาวว่าซั่นพี่น้องคะ มื้อนี้เด่น 8 นะคะ ชุดเต็มแคปหน้าจอเลยนะคะเนาะ สามโตเพิ่นมี เพิ่นเน้น 28 38 48 นะคะ เอาตัวเน้นแบบนี้โลดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางของอาจารย์เสือคิมชากังลาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของยายไพเองเนาะค่ะ มาเบิ่งค่ะตำลาวสิหมานคือตำไทยบ่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ยายไพเด่น2กับ8เนาะค่ะ แต่ว่าเน้นสุดคือ2เนาะจ้ะสามตัวบ่มีหยังพี่น้องมีโซตอง2เนาะค่ะเนาะ เลขสิเบิ้ลหรือใดบุพี่น้องเนาะ แล้วก็เจาะไปที่ 22 28 และ 27 นะคะสำหรับตำลาวยายไพมื้อนี้มักค่อยจวดนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดบ่มักแนวทางของยายไพก็ผ่านได้นะคะพี่น้องแต่ว่าตำลาวเข้าเอ้ยตำไทยเข้านะคะเข้าตัว ยายไพให้722นะคะพี่น้องเนาะผู้ใดบ่เห็นก็แสดงว่าเบิ่งคลิปยายไพบ่จบเท่านั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหนุ่มสุพรรณนะคะ เด่น0กับ1 01 02 03 11 12 และ 13 101ว่าสั่นตำลาววันที่18ได้พี่น้องโอ้ยงวดที่แล้วออก0 011เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของสาวน้อยว่าสั่นพี่น้องคะสาวน้อยบอกว่ามื้อนี้ตำลาวเด่น0เนาะจ้า07ว่าสั่น2508 407 8407นะคะพี่น้อง พิจารณาได้ค่ะพี่น้องคะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดน้ำค้างนะคะ พี่น้องคะแอดน้ำค้างบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่น6339เนาะจ้าเนาะ ชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของ อันเก้าเงินเก้าทองเนาะค่ะพี่น้องคะเก้าเงินเก้าทองเนาะเพิ่นบอกว่าเด่น2กับ3ฟัน3ว่าซั่นพี่น้องคะ เน้นๆ39ร่อง29นะคะสำหรับแนวทางของเก้าเงินเก้าทองเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าวัยรุ่นสวนบักพร้าวว่าซั่นมื้อนี้เด่น0กับ2 02 05ว่าซั่น1402เบิ้ล00 22 422ว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดบักฮัมหน่อยนะคะแอดบักฮัมน้อยบอกว่ามื้อนี้เลขเด่น4เนาะค่ะฟาดเม็ดเดียวไป48พะนะแอดบักฮัมน้อยว่าเนาะไผมักแนวทางแอดบักฮัมน้อยแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ชุดวินอยู่ที่1458นะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอรัชนกบอกว่ามื้อนี้เด่น8กับ9เนาะจ้ะ2989เนาะจ้ะบน2ตัวมันมี29 28 89และ86 3ตัว989 968เนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอเล็กสมศักดิ์นะคะอเล็กสมศักดิ์บอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่น6เนาะจ้ะเม็ดเดียวเน้นๆก็คือ26เนาะค่ะพี่น้องคะ426 647 267 2674และ96เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตำลาวมื้อนี้ว่าซั่นไอ ละออนเหนือนะคะเพิ่นบอกว่า1123เนาะจ้า1123ว่าซั่นตำลาวมื้อนี้งวดที่แล้ว201 2011ว่าซั่นงวดนี้1123ว่าซั่นพี่น้องอ่ะ ว่าไปตามสูตรเพิ่นนะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนายนะคะแอดนายบอกว่าตำลาวมื้อนี้ฟัน86 89 16และ19ส่วน3ตัวหรือว่าชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของดังเม็ดทรายเนาะคะเลขเด่นอยู่ที่2 3 4นะคะพี่น้องคะส่วนชุดเต็ม2ตัวเพิ่นจับมัดได้เลยนะคะพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดตีเล็กนะคะตีเล็กบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่น7กับ2เนาะจ้า3ตัว078 028นะคะส่วน4ตัวกับ2ตัวแคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องคะพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเสือสั่งฟ้าเนาะค่ะเสือสั่งฟ้าบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่น06 07 05เนาะจ้า3ตัว607 507เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางเสือสั่งฟ้าเนาะไผมักแนวทางเพิ่นแคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดตาเนาะค่ะเล่าบนว่าสั้น008 618เนาะจ้าแล้วก็538ข้างล่าง46กับ86ว่าสั้นโอ้มื้อนี้4686มาแห้งเนาะพี่น้องเนาะเอาไปมากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอด ตะวันทอแสงนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอได้เลยเด่น0กับ7เนาะตัวเน้นเพิ่นก็จะเฮ็ดกรอบสี่เหลี่ยมไว้เนาะค่ะขีดปากกาสีเหลืองๆไว้เนาะพี่น้องเนาะไผมักแนวทางเพิ่นแคปหน้าจอได้เลยเด้อค่ะพี่น้องคะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันเพิ่นบอกว่ายายไพ่เจ้าซ่าๆแน่ว่าสั้นซ่าให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยได้เด้อพี่น้องค่ะเฮ็ดบ่ถูกอกถูกใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะคะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นแนวทางของแอด หนุ่มเหนือนะคะของแอดหนุ่มเหนือบางครั้งก็เข้าดีเด้พี่น้องของเพิ่นผู้ใดมักก็จวดจาดนำเพิ่นได้เนาะค่ะแอดหนุ่มเหนือบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่น9กับ0ฟัน06และ94นะคะสำหรับแนวทางของแอดหนุ่มเหนือเนาะพี่น้องเนาะ มักตัวใดก็ว่ากันนำเพิ่นไปเลยนะคะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดเอื้อยหลานะคะ แอดเอื้อยหลาบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่น9ว่าซั่น3198ว่าซั่นพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางของแอดเอื้อยหลาเนาะเพิ่นก็เน้นๆ198ล่ะเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดคิงนะคะพี่น้องค่ะ แล้วเพิ่นบอกว่าเด่น3กับ4เนาะค่ะเนาะเน้น38โตเดียวแคนๆว่าซั่นชุดเต็มแคปหน้าจอเลยนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดบีวันหน้านะหลายงวดแล้วได้ยายไพ่บ่ได้ลงแอดบีวันหน้าให้เพิ่นมาซาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เพิ่นมาลงให้ตะเวนเนาะก็เลยเอาแล้วมาให้นะคะเพิ่นบอกว่ามื้อนี้ตำลาวเด่น5ว่าซั่นแคนๆ53 27ข้างล่าง27ข้างบน53นะคะสำหรับแนวทางของแอดบีวันหน้านะคะพี่น้องคะมากระจวดจาดนำเพิ่นได้นะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดบังย่อมแดงเนาะ0114ว่าสั่น4ตัวเพิ่นเด่น01 14 13 114 113 เด่น1ว่าสั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้สูตรนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งของเพิ่นเนาะจ้าสูตรนี้เข้าดีเนาะงวดที่แล้วเข้า20เนาะจ้างวดนี้08 00 38 และ 30เนาะพี่น้องเนาะมากระจวดจาดตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอีกสูตรหนึ่งนะคะเนาะ เพิ่นบอกว่า27 28 57 และ 58 นะคะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะ อันนี้บ่ยายไพ่บ่ได้อ่านให้นะคะ พี่น้อง ของบนดินแผ่นฟ้าเนาะ ชุดเต็มนะคะ มีบนล่าง 3 ตัวบน ชุดล่างนะคะ แล้วก็2ตัวบนล่างเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเทื่อเดียวเอาไปเบิ่งได้สำหรับผู้ใดมักแนวทางของบนดินแผ่นฟ้านะคะ พี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของลุงนินนะคะมื้อนี้ลุงนินบ่มีตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่มีตัววิ่งเนาะมาเบิ่งค่ะลุงนินบอกว่าเลขเด่นงวดนี้0กับ1นะคะพี่น้อง107 417แล้วก็847เนาะค่ะ2ตัวเพิ่นจะมี07 17 18 19 41 47นะคะ แล้วก็ถ้าเบิ้ลกะ0011นะคะสำหรับแนวทางของลุงนินนะคะไผมักแนวทางลุงนินก็แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะ อาจารย์กรกาฬสินธุ์กับเขาดีเด้พี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้อาจารย์กรกาฬสินธุ์เด่น8เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นอาจารย์กรกาฬสินธุ์อยู่ที่ว่าซั่น80 81 82 83 84เนาะค่ะ3ตัว182เนาะจ้าพี่น้องจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตำลาวมื้อนี้เด่น2เนาะค่ะ285 286 2ตัว20ฮอด29น่าจะเป็นแนวทางล่างเนาะ2ตัวเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าซั่นตำลาวงวดที่แล้วเข้า11เนาะงวดนี้เด่น7ค่ะ73กับ74ว่าซั่น มาเบิ่งอีกสูตรนี้เป็นแนวทางล่างเพิ่นด้วยกันเนาะค่ะเด่นหานะคะพี่น้องเนาะ95นะครับ15นะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของคนชายแดนว่าซั่นเอ็ดชัยกูลล่ะค่ะพี่น้องคะเพิ่นให้มานะจ๊ะตำลาวมื้อนี้เลขเด่นว่าซั่นแคปหน้าจอชุดเต็มได้เลยเด้อพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของเอ็ดชัยกูลเนาะค่ะ มากับพิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางละออนเหนือชุดเต็มบนนะคะบนมี 1 1 1 2 1 4 4 4 3 1 3 2 3 4 4 2ข้างล่าง 6 7 6 8 6 3 7 7 7 8 7 3 9 7 และ 98 นะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของ ละออนเหนือนะคะไผมาก็คอยจวดน้ำเพลินเด้อพี่น้องเด้อนะคะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของไอ้การ์ตูน3ตัวยายไพ่บ่2ตัวยายไพ่บ่ได้ลงไอ้การ์ตูนให้หลายงวดแล้วเด้เนาะเพิ่นมาซ่าเนาะค่ะมาเบิ่งค่ะงวดนี้เด่นนะคะเด่น7กับ8เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดแจ็คเลือกเกลือเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า4โต0589ว่าสั่นข้างบน89ข้างล่าง05งบหน่อยจวด8998ก็ได้เด้อว่าสั่นนี่ค่ะพี่น้องค่ะเนาะลาวันนี้ออก89เลี้ยงกาแฟข่อยในเด้อว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดซินโคราชว่าสั่นแอดซินโคราชบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นนะคะ378 37และ87นะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของบ่าวไทย่อเนาะค่ะ บ่าวไทย่อเพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้งวดที่แล้วเข้า9 001ว่าซั่นพี่น้องเข้าโตดๆเนาะงวดนี้617ว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นให้มาเนาะ613 713ว่าซั่นสำหรับแนวทางของเพิ่นนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางส่วนรูด7 71 72เน้นๆคือ71ว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้นะคะพี่น้องคะมักกะจวดบ่มักกะผ่านนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอยากเห็นคนถึงเลขว่าซั่นมื้อนี้เด่น7 6กับ9เนาะจ้าเน้น64กับ94ว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะมักกะค่อยจวดบ่มักกะผ่านนะคะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าปิดท้ายด้วยแนวทางของไอตูนนะคะไอตูนบอกว่ามื้อนี้เด่น6ว่าซั่นสำหรับผู้ใดมักแนวทางไอตูนค่อยแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะเด่น6ว่าซั่นไอตูนละว่าเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า